บรรยายธรรมคำสอนโดย หลวงพ่อเสวก จันทปัญโญ เรื่อง สังขารธรรม และโลกอุดรร้อนเหลือเกิน
โททะสุกันตัง มโนทะสัง เราเป็นผู้ถือรัตนตรัย เมื่อจะไกลสิงขร โลกอุดร ร้อนเหลือเกิน สันทะก็เชิญ ให้ดูกิริยาธรรมมา ท่านจะได้รู้จักสิกขา อุปมาสิกขา นิพพานา ที่ท่านต้องการ ขอให้รู้มีสติ เราจะได้ดำริหาเหตุผล สติเราต้องผจญ เพื่อให้เห็นเหตุผลของธรรม ตั้งแต่เช้ายันค่ำ เราก็ทำอยู่เสมอ สิ่งที่จะมาปนเปื้อ คือสันทอุปการา ขอให้ตั้งหน้าหาโลกวิมุตติ บริสุทธิ์ด้วยการกระทำ อย่าให้จิตใจหมองคล้ำ ตัวกระทำเข้าเสนอ รัตนตรัย จะไม่เจอ อย่าได้เผลอสติ ให้ได้คิดพิจารณา โพธิทลงพรุ่งนี้เช้า จงก้าวไปใหม่ อย่าได้มีสติหลงไหล เรื่องทั้งหลายทั้งสิ้น ผจญจิตหน่อยนะ สติผจญจิตผจญอารมณ์ คำว่าสังขารธรรมน่ะ เราก็พอเข้าใจกันละ ทำยังไงจะเรียกว่าสังขารธรรม สังขารธรรมก็มีการกระทำเป็นพื้นฐานคือรู้จักนิสัยพระ เดินบูชา พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากันสักครึ่งชั่วโมง สำรวมกายวาจาใจให้ดีๆ เซนซิคอนแวนไมเอติ สีอิทธะโลกุตระชีวิสัง โชทสุกันตัง มโนทสัง สมามัง ตุจะกิริยสันหัง สัจจะไสยะเชนทิทลัง จัตุกะวิมุตสัง โพธิทลังสุขังกิริยังโหตุ เราปะทะเหตุ เพื่อหวังผล เรามีสติ มาเพื่อผจญ เพื่อจะรู้จักเหตุผลที่ตนทำมา อะไรที่เราทำมา กรรมดีกรรมชั่วที่เราทำมา ย่อมจะมาเกิดขึ้น ในกายวาจาใจของตน รัตนโชติช่วง ในดวงสติ เพื่อจะให้เรา ดำริ หาเหตุผล ให้รู้จักนาม รู้จักรูป ที่จะผจญ เหตุผลก็คือ สันติธรรม กิเลสที่ครอบงำอยู่ เราไม่รู้ จะเป็นศัตรูแก่ผู้ที่ปฏิบัติธรรม เราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม จะเอาอะไร ตั้งอยู่ตรงหน้า รัตนสัจธรรม ให้สติพิจารณา เราก็จะรู้จักคุณค่า ของสิ่งที่วางไว้ข้างหน้าคือกายวาจาใจ โสธิทลัง ตั้งแล้วในกองกุศล เราจะเป็นมนุษย์ที่หลุดพ้น ควรจะดูตนเป็นใหญ่ ถ้าเราไม่ดูตน เราอาจจะเป็นคนห่างไกล นิสัยเราก็จะไม่เที่ยง สติธรรมที่หล่อเลี้ยงก็อาจจะสูญหาย จัตตาผู้บรรพชาแล้ว จงคาบแก้วให้เป็นแก่นสาร สิ่งที่เราถืออยู่นี้ อาจจะไม่นาน เพราะสังขารไม่เที่ยงตรง มีสติรู้จักชาดก ควรจะยกขึ้นมาพิจารณา อย่าหลงเสวยเมืองวัง กายวาจาใจของตน เราลุกขึ้นมา เพื่อจะแสวงหา ธรรมหลุดพ้น สิ่งที่เราจะผจญ คืออารมณ์และตัวกระทำ เราบรรพชาแล้วในวันนี้ สันทะชี้ให้ อย่าสงสัย ให้ดูกายดูวาจาดูใจ เราจะรู้จัก วินัยที่เราทำมา กุศลอกุศล มันปะปนอยู่ในจิต เราจะรู้จักนิมิต สิ่งต่างๆทั้งหลาย Sensible ถ้าตั้งอยู่ที่ใจ เราจะรู้จักความหมายของสันติธรรม บูชาธรรม น้อมนำจิต สติเร่งคิดสิ่งที่พบเห็น รู้แล้วย่อมจะเกิดความจำเป็น เราจะได้ชื่อว่ามนุษย์ผู้เห็นภัย กัตตมังมามิ ยังมีอีกมาก สิ่งที่ไม่รู้จัก อาจจะลากให้เราไหลลง ถ้าเรามีสติ จงคิดเอาสิ่งนั้น มาพิจารณาเพื่อให้ปลง สีอิทธะ ละตัวหลงแล้วเป็นวินัย เราเป็นชาวประชาในส่วนไหน เป็นส่วนอยู่หรือส่วนไป ให้มองเห็น จักขุโสตะ มีความจำเป็น ย่อมจะพาให้เราพบเห็น สิ่งที่ตนทำ เราก้าวเข้ามา ในศาสนาเที่ยง ถ้ามีสติ จงเรียบเรียง เสียงต่างๆ ถ้าขาดสติ ขาดเยี่ยงอย่าง เราจะไม่รู้หนทางที่แท้จริง บัพพชาตมหัง จงจำไว้นะ คิดจะเป็นพระ ต้องสละนิสัย โลภโกรธหลงปลงให้ห่างไกล เพราะสิ่งนี้ ไม่ใช่ที่หมาย ของผู้มีธรรม กระทรวงหนึ่งกระทรวงสองกระทรวงสาม ทำให้ดี เราจะเป็นผู้มีสติ รู้จักที่ เพราะรู้ผล เราเอากายวาจาใจ เข้ามาผจญ จึงรู้จักเหตุผล ของผู้ตรัสรู้โพใบเดียว เราเดินไปเดินมาอยู่ชายทุ่ง กิจการทั้งหลายยังยุ่งอยู่ ถ้าเราขาดสติเราอาจจะไม่รู้ ว่าที่เราอยู่นี่แหละเขาเรียกว่ากรุงสามหาว เราแหงนดูดาว อาจจะมองไม่เห็น เพราะอารมณ์และตัวกระทำ มันเกิดมามีความจำเป็น เป็นกรรมฐานหลีกเล่น อยู่ที่สติเรา รากเหง้าของธรรม จำให้ดี มีสติสู่วิถี ของธรรมได้ ต้องมีเซนซี่คอนแวน อยู่ที่ใจ สิ่งทั้งหลายก็จะหมดไปตามสัญญา เราจะเปิดประตูดู ให้รู้เขต ถ้ามีอะไรผิดสังเกต ตั้งสติให้มั่น ที่เรามาถือนี้ เรียกว่าถือสัญญาบัตร อยู่ในรัตนสงฆ์ ควรจะปรงให้เป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นปฏิกิริยา ของกายวาจาใจ จะออกมาในท่าในรูปใด ควรมีสติจำเข้าไว้ นั่นแหละสันติธรรม เราทำไป ไม่ใช่ทำอยู่ เรามาเปิดประตูดู เพื่อจะให้รู้ ในเหตุผล ทำเที่ยงทำไม่เที่ยง จะหลีกเลี่ยงในสติตน จงใช้สติ แสวงหาเหตุผล จากต้นธรรม ดินน้ำลมไฟ เป็นวินัย ที่จะคลี่คลาย ให้เราเห็น ถ้าตั้งสติ อยู่กับทางเที่ยง สติกลาง โพธิทลัง จะทำเยี่ยงอย่างให้เราดู จะทำอะไร ให้กะเกณฑ์ให้ถูกส่วน อย่าให้มีอะไรเลลวน ในส่วนสติ เพราะเราทุกคน เข้ามาแล้ว เข้ามาหาแก้วของศาสนา เราจะเป็นบุคคล ที่เรียกว่า เห็นช้างจะเอางา เจรจาจะเอาคำ เราอย่าพร่ำ เหมือนกับฝนฤดูแล้ง อย่าทำเป็นบุคคล แกงส้มใส่พริกไทย เดี๋ยวจะไม่รู้อะไรทั้งสิ้น เราได้ชื่อว่า มาหมิ่นจักรพรรดิ ให้มีสติ ตั้งเป็นปราชญ์เข้าไว้ ธรรมนี้ตั้งอยู่ ให้กับผู้ที่ถือวินัย มีสติมีบารมี ก็จะรู้ความหมาย เซนซี่คอนแวน นั่งตรงไหน ยืนตรงไหนเดินตรงไหน นอนตรงไหน วาจาเคลื่อนย้าย หูตาจมูกลิ้นกายใจ ก็อย่าลืมว่า นั่นแหละเป็นเครื่องหมาย ของเซนซี่คอนแวน ให้เสียงนี้ ก้องอยู่ในจิต อาจารย์ใจ ก็จะดำริให้เหตุผล สติตั้งมั่น ว่าเราเป็นมนุษย์รู้จักคน เป็นมนุษย์รู้จักเหตุจากผล ของสันติธรรม การผจญ นั่นแหละเป็นเรื่องของคนมีสติ เป็นเรื่องของบุคคลที่ลิหาเหตุผล ทำอะไร ไม่รู้จักผจญ ความเป็นคนเป็นสัตว์ จึงมีแก่เรา พระพุทธเจ้า เป็นประธาน ในโลกกว้าง เพื่อจะหยิบเอาแนวทาง ให้การศึกษา มโนมีไว้ ให้เราตั้งใจพิจารณา อย่าคิดว่า ชีวิตไม่มีค่าอะไรเลย ศูนย์บนศูนย์ล่าง เทียบเคียงเสียงประสาน ให้รู้จักการงาน อุปมาทั้งหลาย ไม่อยากจะเห็น เราเป็นบุคคลผู้มีสติเป็นกาย มีสติเวียนว่าย ตามกระแสลม นักบวชที่ดีเนี่ย ทำอย่างไร ที่โลกเขาสาธุการ สรรเสริญ ในความดีของนักบวช เรามาดูเยี่ยงอย่างของนักบวช ที่ ศูนย์รวมของโลกุตระเขา เก็บเขาไว้ กระทรวงที่หนึ่ง ถึงท่ากำพร้าญาติ กระทรวงที่สอง ขอให้ตัดขาดญาติมิตรพิษสหาย กระทรวงที่สาม ให้ตัดสวาท ทั้งเรือนกาย